ก็ในกรณีแม่ค้ามาเทสระบบก่อนส่งคุณลูกค้านะคะแม่ค้าได้ทำการเชื่อมต่อแอปแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แม่ค้าลองเทสระบบการเปลี่ยนรูปภาพนะคะในสมาร์ทวอทช์นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ปกตินะคะ เวลา 23:04 เวลา 23:04 ตรงนะคะ ตัวเรือนค่ะ อันนี้เป็นตัวเรือนใหม่นะคะ ไม่มีรอยแล้วก็ไม่มีตำหนินะคะ เป็นตัวเรือนใหม่นะคะ โอเคนะคะ ปุ่มกดค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ปุ่มกดใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค ต่อไปโหมดการโทรนะคะ
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ The number you dialed does not exist.
อันนี้เป็นเสียงที่ออกจากสมาร์ทวอทช์นะคะ เสียงออก ปกตินะคะ
Please check the number.
กดวางค่ะ กดวางได้ปกตินะคะ ต่อไปโหมดซิงค์รายชื่อนะคะ ซิงค์รายชื่อได้ปกตินะคะ ซิงค์รายชื่อได้ปกตินะคะ โอเคค่ะ เซ็นเซอร์ค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ทำงานปกตินะคะ ระบบเซ็นเซอร์ทำงานปกตินะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ รหัสเครื่องนะคะ 4 CA 8E 64 นะคะ CA 8E 64 ค่ะ ต่อไปเป็นระบบการสั่นและการสั่นนะคะ นาฬิกาสั่นปกตินะคะนาฬิกาสั่นปกตินะคะ โอเคค่ะนาฬิกาสั่นปกตินะคะ โทรออกได้ปกตินะคะ เปลี่ยนรูปภาพได้ปกตินะคะ ต่อไปเป็นระบบการชาร์จค่ะ สมาร์ทวอทช์ชาร์จเข้าปกตินะคะ อันนี้คือชาร์จเต็มแล้วนะคะ โอเค อันนี้เป็นสายตัวแถมนะคะ เป็นสีเทาจุดดำนะคะ สายที่อยู่ในกล่องค่ะ สายที่ทางคุณลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มนะคะ โอเคค่ะ